สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเทรดอีกแล้วนะครับ ก็คือผมได้ลองมาเทรด Margin ใน Binance ดูนะครับ ไม่ใช่ Future นะ เข้าใจก่อนว่ามันคือ Margin แบบ สาม เอ็กซ์ นะครับ Cross สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ มันจะต่างกับ Future ที่จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราต้อง คือต้องไปกดยืมเงินก่อนอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะงง สำหรับผมที่เทรด เทรดมานานแล้วผมยังคิดว่าผมผมยังคิดว่ามันงงอ่ะ ก็คือถ้าอันนี้ spot ก็คือแน่นอนแหละว่า spot ก็คือซื้อถูกขายแพงอย่างเดียวก็คือใช้เงินตัวเองล้วนๆ แต่ถ้าเป็น cross สาม เอ็กซ์ เนี่ย เห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนหน้านี้มา มันจะขึ้นคำว่า transfer กับ borrow borrow ก็คือยืม transfer ก็คือโอนเข้าไป แล้วมันจะงงตรงนี้ คือก่อนที่เราจะ short หรือ sell บี เอ็น บี ได้ เราต้องโอนเงินเข้าไปก่อน ก็คือให้มันเป็น ถ้าเอาแบบง่ายสุดก็คือโอน อ่า ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี อะไรพวกนี้ที่เป็น stable coin เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปกดยืมก่อนที่เราจะ short ได้ ก็คือเราต้องไปกด borrow ตรงนี้ เขาก็จะคำนวณมาจากเงินที่เรา transfer เข้าไปในในอ่า margin อะว่ามีเท่าไหร่เขาก็จะคำนวณให้ว่าเราจะยืมได้เท่าไหร่ อย่างเช่นตอนเนี้ยผมสามารถยืมได้ทั้งหมด สิบ สิบสอง สิบสอง บี เอ็น บี ถ้าจะเอาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คลิกตรงนี้เขาก็แล้ว confirm borrow แต่ผมได้ได้ยืมมาแล้ว แล้วผมเข้าเทรดอยู่ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ tricky ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยหลังจากที่เราได้เหรียญมาใช่ไหม เราก็ต้องมาตั้งราคาว่าเราอยากจะขายราคาเท่าไหร่ ถ้าอยากขายราคา ตรงนี้เลย Market เราก็ใส่ Market แล้วก็ใส่จำนวนที่เรายืมมาเท่าไหร่ เราอยากขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบ่งไม้เอาแบบนี้นะครับ พอเราเข้าออเดอร์เสร็จมันจะไม่ขึ้นมาว่าเราติดลบบวกลบเท่าไหร่นะ มันจะอยู่ในนี้ มันจะมาอยู่ตรง position ตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะงงมาก เพราะว่ามันไม่มีกดปุ่มกดปิดเลยนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมพอเข้ามาก็อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย ว่าเรามีเหรียญอะไรอยู่ในในกระเป๋า margin บ้าง มันค่อนข้างที่งง แต่ตอนนี้ผม short บี เอ็น บี อยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ก็คือ position ตรงนี้ลบ สิบเอ็ด บี เอ็น บี ก็คือผม short อยู่ ผมและสมาชิกในห้องอะ short อยู่ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่า liquidate price อยู่ที่ราคา ห้าสิบสาม ดอลนะครับ liquidate price ไม้เนี่ยผมอยู่ที่ ห้าสิบสาม ดอลก็คือไกลเลยอีกเท่าตัวนึงอะประมาณนั้นอะแต่ทีเนี้ยเวลาเราจะปิดอะมันจะงง มันจะงงอีกละ ก็คือมันจะทำสอง step เสมอนะครับในคอร์ส สาม เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเราอยากจะปิดออเดอร์ที่เรามีใช่ไหมครับ สมมุติว่า เมื่อกี้เราผม short อยู่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตีเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์สามสามสาม บี เอ็น บี ผมก็ต้องมาซื้อ buy กลับนะครับ กด buy กลับจำนวน สิบเอ็ด จุดศูนย์สามสี่ บี เอ็น บี เพื่อที่จะได้ cover นะครับ พอหลังจากกด buy ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่จบเท่านี้ พอเรากด buy เสร็จใช่ไหม เราก็จะได้ สิบเอ็ด บี เอ็น บี มาถูกไหมครับ ก็คือได้ บี เอ็น บี มา เราก็ต้องมากด repay ตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย กดกด repay ตรงเนี้ย กด repay ตรงนี้ เออ ใช่ ตรงเนี้ย เพื่อที่จะซื้อแล้วก็เอาเข้าไปกลับไปคืนจ่ายพร้อมดอกเบี้ยนะครับ ตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะงงมาก งงจริงๆ Repay mode The coin you get after the trade will be automatic used to repay the debt of the same coin in margin account โอเค ก็คือถ้าเรากดตรงเนี้ย มันก็จะ automatic คืนเหรียญเลย คืนคืนเหรียญที่เรายืมมา อ่า แบบเนี้ย ผมว่าแม่งค่อนข้างงง คือมันไม่มีปุ่มปิด Market หรือ Sell Market อะไรอย่างเงี้ย เหมือนในในพวก future ถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น อ่า future isolate margin อย่างเงี้ย ผมเปิดให้เขาไม่ได้ใน Binance นะครับ นะครับ เห็นไหม มันขึ้นมาว่าเนี่ย มันไม่ support เพราะว่าบัญชีนี้ของผม ผม เค วาย ซี เป็นของสัญชาติอเมริกานะครับ มันเลยล็อกไว้ เพราะว่ามัน มันไม่ให้เล่น มันไม่ให้คนที่อยู่อเมริกาเล่น แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองเล่น Cross สาม เอ็กซ์ ผมว่ามันถ้าเราชินแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเทรดง่ายอยู่ เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยเวลาเราซื้อขาย แล้วเราก็จะไม่เห็นว่าเรากำไรอยู่เท่าไหร่ตรงเนี้ย ก็คือเราไม่เห็นเลยว่าเรากำไรกี่ดอลกี่ดอลอะไรเงี้ย หรือผมพลาดอะไรไปก็คือไม่เห็นอ่ะ เราต้องเข้าไปในแอปมือถือมันก็จะมีบอกว่าบวกลบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยในมือถือนะ แต่ตัวในในในเดสก์ท็อปเนี่ยไม่มีไม่เห็น เนี่ยก็คือไม่เห็นเลย ผมลองเล่นมา <laughs> นิดหน่อยนะครับ ก็คือลองเล่นมานิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ โอเค ผมว่ามันก็เป็นอีกหนทางสำหรับ ที่ใครที่ชอบเล่น Margin ใน Binance นะครับ เพราะว่า อย่างตัวผมผมเทรดอยู่อีกกระดานเทรดหนึ่งก็คือ Bitfinex เนี่ย มันไม่มี บี เอ็น บี ให้ short แล้วผมเห็นว่า บี เอ็น บี มันน่า short ผมแล้วก็เลย short ซึ่งตอนนี้ก็กำไรอยู่เพราะเข้าไปตรง ยี่สิบเก้า กว่านะครับ ยี่สิบเก้า ดอลกว่า ตอนนี้ก็กำไรอยู่ประมาณ เอ่อ ดูไม่ได้ Trading View ก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ น่าจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะตอนเนี้ย ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด ประมาณนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผม มาตอบคำถามให้สำหรับคนที่งงในการเล่นคอร์ส สาม เอ็กซ์ Margin ของ Binance นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ